สวัสดีค่ะวันนี้ มูนี่จะมาเก็บหินกับใบไม้กันค่ะ ใบแบบนิ่มๆค่ะ ถ้าพี่เก็บสีเหลืองแบบนี้เลย อันนี้หนูจะทำเป็นรูปแต่รูปเป็นแอปเปิล
แอปเปิล
แต่ตอนนี้เราจะกินพิซซ่ากันแต่พิซซ่ายังไม่มาเลยค่ะหนูก็เลยมาเดินเล่นก่อน แม่ดูแอปเปิลเสร็จแล้ว ต้องเก็บใบเขียวให้เยอะๆตับใบจะน้ำมันครับ อันนี้นะคะคือก้อนหินนะคะก้อนหินที่เราจะมาต่อเป็นรูปสัตว์นะคะแล้วก็ เอาด้วยใบไม้นะคะ นี่ครับสวยมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ทำเป็นรูปรองเท้าค่ะ อันนี้จะเป็นรูปโต๊ะอันนี้จะเป็นรูปเตียงวันนี้หนูปิดร้านแล้วนะคะไปอาบน้ำกินพิซซ่าเลยค่ะ ต้องอาบน้ำอีกเปล่า อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งด้วยนะคะติ๊งตอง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 